เดี๋ยวกดกดหยุดไหมล่ะ
อันน้องพลอยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ช่อง M มู ไน นะครับผม <laughs> ฝากกดติดตามช่องจ่าเอ็มด้วยนะครับผม
แม่กลับไปแล้ว
เก้าศูนย์ชัดๆ <laughs> M U ไน M มู ไน ครับ M มู ไน ครับผม
เออเขาลงมาจากเขาแล้วก็ไปสกลเลย
ซูมหน่อยแอดชิดสันมาเดี๋ยวฟังเบิ่งจ่าเอ็มพันล่ำกันนี่นะ สาธุสาธุด้วยค่ะครับผม สาธุกับจ่าเอ็มนะครับ สาธุกับน้องจ่าเอ็มด้วยครับ ชิดป้าช่วยดัน กดให้แล้วขอบคุณครับ M U ไน
เอาเลยครับ แรกนะครับแรกได้ ไม่อีกอ่ะ
ทหารลำใช่ทหารลำ
รักไหม
อ่อนๆหน่อยทหารเอ้ย <laughs> เอ็มฉลองสองแสนครับผม เด็กน้อยลำสวยน่ารักครับผม
มาไม่รู้ โอ้มาโอ้ ได้ได้พี่ วันเดียวยัง ได้นิดหน่อย ต่อไปต่อไป
ภาพไม่ค่อยชัดค่ะอ๋อน่าจะไม่มีสัญญาณนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้จ่าเอ็มอยู่นะครับผมถ่ายจับกล้องให้จ่าเอ็มอยู่นะ ทหารลำน่ารักนี่ ทหารลำสไลด์ชัดแจ๋วเลยนะ โอ้ยหนอว่าแมนทอนไหม บ่าวชิดออกมาเฮ็ดให้เล่าเบิงดูสันมาชัดมากๆครับผม ภาพชัดมากเลยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็จะหมุนๆนะครับ เอ็นดูจ่าเนาะเดี๋ยวบ่าวชิดก็จะถึงแสนแล้วนะ ใช่เหรออีกตั้งหลายหมื่น อีกตั้งสามหมื่นกว่า ใครพาจ่าเอ็มลำย่าชีครับย่าชีนะ ยุตนนี่จ่าเอ็มฟอน บ่เป็นนะครับ ลำเริ่มลำดีแล้วจ่า เจ็ดร้อยยี่สิบชัดแจ๋วครับผม ชิดถ้าถึงแสนนี้จะลำแบบไหนเนาะ ชิดถึงแสนเมื่อไหร่ ออนแน่แน่ออนออนแน่จ้าผมสิมาแก้บนตอนตีสองผมสิมาล่ำตอนตีสองนะครับ กาวายคนนอนเบิดแล้ว ต่อไปคิวคิดลำมานะ เด็กเด็กลำน่ารักครับ ที่รักสวัสดีค่ะคุณชิดครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันที่เก้านี้ก็จะได้ แล้วแอดชิดครับผมอาทิตย์หน้าได้แน่แน่ไอไก ครับผมขอบคุณมากครับอย่าติงคิงมันหมุนนะ หัดทำ YouTube ข่าวสันวะครับผม คิดถึงแสนจะไปช่วยลำจ้ามานะครับมานะเว้าแล้วเด้อ ว่าสิล่ำตอนตีสอง ครับ <laughs> แอบลำตอนค่ำๆครับ ไอ้คุยเก่งทำไมติดตามน้อยคะ ข้าเจ้าข้าตาฟังผมเว้าครับผมข้าเจ้าเริ่มเริ่มกด <laughs> เสื้อแดงใครคะอ่าโอ้นะครับโอ้โอ้เออสตอรี่นะครับลูกลุงจิมมี่นะครับผม มองบนเผินนึกว่าน้อง จินนี่ว่าสันมาอ๋อนกกระยางกลางปีก อันละเพลงยาวอะไรอ่ะ เนอะ มัวฟังเพลินลืมกดจริงๆใช่ ถ้าจ่าเอ็มขายเครื่องร่อน ลำตีสองเดี๋ยวไปช่วยทำครับ กองยาวเลยแอดชิดกับประมาณนั้นแหละครับ นกกระยางกลางปีกแอดชิดเพิ่งเปิดจ้า
ขอบคุณมากครับพี่ชิดครับ
ครับผม
ฝากช่องไอกากีด้วยนะครับ
หมื่นหมื่นคนดูนะเนี่ย อาจับของเจ้าล่ะ
ครับผม ช่องย่าอาชีนะครับผมช่องย่าอาชีนะครับผม อ่าแล้วก็ช่องจ่าเอ็มยูไนนะครับผม
กี่หมื่น สองแสน
นางรำต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับย่าช่วยช่วยน่าจะช่วยเฉยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
พี่ชิดคนหล่อ จับหรอปะ
ยังยัง
อ๋อครับขอบคุณมากนะครับบรรยากาศนะครับ
บ่าวชิดบนไว้หรือยังบ่าวชิดยังไม่ได้บนนะครับผมบ่าว
ขอบคุณ พี่ชิดนะครับ ที่ถือกล้องให้นะครับ วันนี้ฝาก
ก็ยังไม่ถึงแสนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ฝาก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 ช่องพี่ชิดด้วยนะครับ ไอกากิแล้วก็บ่าวชิด
เสื้อแดง ชิดไอกาอีกกอกครับ
ไอกากิกกอกโอเคนะครับ ฝากดันเดี๋ยวอยากเห็นบ่าวชิดล่ำนะครับ ฝากดัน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 กันโอเคครับ
ครับดันดัน